นี่คือการเปลี่ยนตัวสุดกินใจของบาร์เซโลนา ในปี 2009 เอริก อาบิดาลกองหลังคนสำคัญของบาร์เซโลนาถูกตรวจพบว่าเขาเป็นมะเร็งตับ จนต้องหยุดลงเล่นฟุตบอลในทันที ระหว่างนี้แฟนๆ ของบาร์ซ่าต่างคอยให้กำลังใจเขาโดยตลอด กระทั่งผ่านไป 2 เดือน อาบิดาลที่ต่อสู้อย่างหนักพร้อมกำลังใจจากคนรอบตัวทำให้เขากลับมาลงช่วยบาร์ซ่าได้อีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะการลงตัวจริงนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เขาช่วยทีมเอาชนะแมนยูไปได้ แล้วสโมสรก็ให้เกียรติเขาด้วยการสวมปลอกแขนกัปตันทีมในการชูถ้วยแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ แต่หลังจากนั้นโรคร้ายก็ได้พรากเขาจากสิ่งที่รักไปอีกครั้ง อบิดาลต้องเข้ารับการรักษาอย่างโดยด่วน ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป และไม่มีใครรู้เลยว่าเขาจะกลับมาลงเล่นฟุตบอลได้อีกหรือไม่ แต่หลังจากผ่านไป 16 เดือน ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของเขาทำให้เขากลับมาได้อีกครั้งในปี 2013 และการกลับมาในครั้งนี้ อบิดาลได้รับเสียงตอบรับจากแฟนบอลทั่วสนามอย่างกึกก้องไม่เว้นแม้แต่ฝั่งคู่แข่ง เพราะทุกคนรู้ดีว่าเขาคนนี้ต่อสู้อยู่กับอะไร ซึ่งมันคือโมเมนต์สุดกินใจครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของบาร์เซโลนาและโลกฟุตบอลในการเปลี่ยนตัว กับชายที่หัวใจไม่เคยยอมแพ้ เอริก อาบีดาล